โรคซึมเศร้าเรื้อรังที่สามารถรักษาหายได้โดยไม่ต้องใช้ยา แค่ฝึกออกกำลังกายและเจริญสติอ่านงานวิจัยของอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเอาตัวเองอะมาแบ่งปันประสบการณ์ว่าตอนที่เขาไปเรียนปริญญาเอกที่ต่างประเทศอะเขาก็ประสบปัญหากับโรคซึมเศร้าแล้วเขาก็ไปหาหมอแต่สิ่งที่เขาได้มาหลังจากที่เขารู้ตัวว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็คือกระบวนการในการรักษาของโรงพยาบาลต่างประเทศอะก็คือการที่ให้เราฝึกเจริญสติแล้วก็การออกกำลังกายซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือออกกำลังกายไม่ได้ต้องออกอะไรเยอะแยะมากมายเลยอาจารย์แค่เดินทุกๆวันวันละ40นาทีแล้วจากน้ำหนักที่100กว่าโลอะอาจารย์ลดเหลือ50กว่าโลโรคซึมเศร้าก็หายผลตรวจสุขภาพก็ดีขึ้นทุกอย่างคือแบบเป็นเหมือนคนปกติที่ไม่ได้มีโรคเลยอะพออ่านงานวิจัยนี้จบอะมันก็ทำให้เราอะกลับมาย้อนคิดกับตัวเองเนาะว่าแล้วถ้าเราเป็นคนปกติที่ยังไม่ป่วยอะเราสามารถทำแบบนี้ได้อะเราก็จะทำให้ตัวเราเองสามารถมี longevity ที่ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนเราค่อยทำอะ